สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนครูแอนค่ะ วันนี้เราจะมาต่อ part 2ค่ะ ในเรื่องของศัพท์ยอดฮิต COVID-19 ค่ะ จะเป็นศัพท์ที่เราได้ใช้บ่อยๆ ได้เจอกันบ่อยๆ ในข่าว แล้วก็ในสถานการณ์ปัจจุบันแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ดู part 1ค่ะ แปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ วันนี้ part 2เป็นโหมดป้องกันตนเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคำแรกที่อยากจะนำเสนอในวันนี้นะคะ คือคำว่า protection protection เป็น noun นะคะ แปลว่าการป้องกันค่ะ P R O T E C T I O N protection แปลว่าป้องกัน ซึ่งย่อมจะดีกว่าอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า treatment treatment แปลว่าการรักษานะคะ T R E A T M E N T ค่ะ treatment เป็นคำนามนะคะ แปลว่าการรักษาค่ะ การป้องกันที่เราใช้บ่อยที่สุดเลยก็คือการสวมหน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ ทุกคนรู้จักดีค่ะ มันคือ mask mask คำนี้นะคะ เวลาออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษจริงๆ จะชอบตกตัว sk ไปค่ะ mask ออกเสียงตัว s กับตัว k ชัดเจนนิดนึงค่ะ mask นะคะ mask ค่ะคำว่าหน้ากากนะคะ เราใส่หน้ากากเพื่อปกป้องตัวเองจากละอองฝอยที่ลอยมาในอากาศนะคะคำว่าละอองฝอยก็คือ droplet droplet คำนี้นะคะ D R O P L E T ค่ะ droplet เป็น noun นะคะคำนี้ที่ลอยมาในอากาศค่ะ การติดต่อทางอากาศแบบนี้จะใช้เรียกว่า airborne airborne ค่ะ A I R air อันนี้อากาศนะคะ A I R B O R N E airborne อากาศนะคะลอยมาในอากาศทางอากาศนั่นเองค่ะ เรามีการป้องกันสวมหน้ากากแล้วนะคะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะเขาก็จะมีชุด PPE ค่ะ เราได้ยินในข่าวบ่อยนะคะ ชุด PPE ย่อมาจากอะไรนี่แหละค่ะ มันคือชุด มันแปลว่าอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลนั่นเองนะคะคำว่า P ตัวแรกค่ะ สีเหลืองนะคะ มาจาก personal personal นะคะ แปลว่าส่วนบุคคลค่ะ P ตัวที่ 2 มาจากคำเมื่อกี้เลย protection กลายเป็น protective ค่ะ protective เป็น adjective protection เป็นคำนามนะคะ แปลว่าซึ่งป้องกันค่ะ ส่วนคำว่า E ตัวสุดท้าย PPE ค่ะ มาจาก equipment equipment คำนี้แปลว่าอุปกรณ์นะคะ เป็นคำนาม equipment ค่ะ คนที่สวมใส่ชุด PPE นะคะ ก็อย่างเช่นคุณหมอคุณพยาบาลนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ หรือผู้ที่เป็นญาติกับผู้ป่วย คนที่ทำงานในสถานที่เสี่ยงค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าผู้สัมผัสใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงติดต่อเชื้อสูงค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า high risk contact high risk contact นะคะคำว่า high ก็คือสูงค่ะ risk risk คำนี้แปลว่าเสี่ยงค่ะ R I S K ค่ะ S K อีกแล้วนะคะ sk Risk นะคะก็คือความเสี่ยงสูงค่ะ ส่วนคำว่า contact contact อันนี้แปลว่าการติดต่อนะคะ ติดต่อหรือการสัมผัสนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ป้องกันตัวอีกอย่างหนึ่งที่เราจะพบบ่อยนะคะ ก็คือการสวมใส่ face shield นะคะ face shield ค่ะ face คือหน้านั่นเองค่ะ face คือใบหน้าเป็นคำนามค่ะ ส่วนคำว่า shield shield นะคะ S H I E L D shield คำนี้แปลว่า โล่หรือว่าเกราะกำบังนั่นเองค่ะ เราใส่เกราะกำบังใบหน้าของเราค่ะ face shield ค่ะ แผ่นพลาสติกปกป้องใบหน้าของเราค่ะ วิธีการป้องกันตัวแบบที่เราใช้บ่อยๆ อีกเช่นกันก็คือการ social distancing social distancing คือการเว้นระยะห่างทางสังคมนั่นเองค่ะ มาจากคำว่า social แปลว่าสังคมนะคะ ส่วนคำว่า distancing distance เฉยๆ แปลว่าระยะห่างนั่นเองค่ะ distancing การเว้นระยะห่างนะคะ และถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะรับประทานอาหารหรือว่ากลับมาจากที่อื่นจะเข้าบ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องล้างมือก่อนนะคะ ล้างมือเราใช้ hand sanitizer hand sanitizer ค่ะคำว่า hand ก็คือมือนั่นเองค่ะ ส่วน sanitizer คำนี้คือ ผลิตภัณฑ์ความสะอาด อะไรที่แบบทำความสะอาดเราจะเรียกรวมกันหมดเลยนะคะว่า sanitizer sanitizer ค่ะ ถ้าเราใช้เจลล้างมือเราก็จะเป็น hand sanitizer gel ไปได้เลย เอาเจลมาต่อท้ายนะคะ ใช้สเปรย์หรือ lotion ต่อท้ายได้เลยตรงนี้ค่ะ แปลว่าผลิตภัณฑ์ความสะอาดนั่นเองค่ะ สิ่งที่จะช่วยป้องกันถัดมาที่ทั่วโลกรอคอยก็คือคำว่า vaccine vaccine ค่ะ vaccine สะกด V A C C I N E ค่ะ vaccine เป็นคำนามนะคะ This vaccine protects against some kinds of the bacteria อันนี้แปลว่า วัคซีนตัวนี้ปกป้องแบคทีเรียบางตัวได้นะคะ ตอนนี้เราก็รอคอยกำลังจะมาถึงไทยแล้วนะคะ ดีใจด้วยค่ะ วัคซีน ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสงสัยว่าเราจะมีไข้ใช่ไหมคะ ก่อนเข้าโรงเรียน ก่อนเข้าที่อื่นเขาก็จะมีเครื่องยิงหน้าผากเราใช่ไหมคะ ไอตัวเนี้ยค่ะ เราเรียกว่า infrared forehead thermometer ค่ะคำว่า thermometer ทุกคนรู้จักดีมันคือเครื่องวัดไข้ใช่ไหมคะ ซึ่ง thermometer เนี่ยมันอาจจะเป็นปรอทสมัยก่อนแพทย์ก็จะใช้เป็นปรอทวัดไข้ใช่ไหมคะ แต่ตัวยิงหน้าผากของเราเนี่ยเราใช้รังสีอินฟราเรดค่ะคำแรกนะคะอินฟราเรดส่วน forehead forehead ก็คือหน้าผากค่ะ อันนี้ก็จะใช้เครื่องวัดอุณหภูมิ ด้วยรังสีอินฟราเรดที่เราใช้กันปกตินะคะ มาคำสุดท้ายของเราแล้วค่ะ เราวัดอุณหภูมิคำว่าอุณหภูมิก็คือ temperature temperature นะคะ T E M P E R A T U R E ค่ะ temperature แปลว่าอุณหภูมินะคะ ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยมันเป็นได้ทั้งอุณหภูมิห้องนะคะ ที่เราแบบวัดเป็นเซลเซียส ยกตัวอย่างเช่น The temperature today reached 14 degrees Celsius ค่ะ ก็คืออุณหภูมิวันนี้สูง 14 องศาเซลเซียสค่ะ ค่อนข้างหนาวแล้วสำหรับประเทศไทยนะคะ หรือมันอาจจะแปลว่าการมีไข้ก็ได้นะคะ ถ้ามีไข้ก็ The doctor examined him and took his temperature. อันนี้ก็คือคำว่า temperature ตัวนี้จะแปลว่า measure ก็คือการวัดไข้ค่ะ คุณหมอตรวจสอบหรือวัดไข้เขานะคะ เอาละค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์สำหรับวันนี้นะคะ คำแรกค่ะ protection protection การป้องกัน treatment treatment การรักษา mask mask หน้ากาก droplet droplet ละอองฝอย airborne airborne ทางอากาศ PPE ชุดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล personal personal ส่วนบุคคล protective protective ซึ่งป้องกัน equipment equipment อุปกรณ์ high risk contact ผู้สัมผัสใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง face shield face shield แผ่นพลาสติกป้องกันใบหน้า social distancing social distancing การเว้นระยะห่างทางสังคม hand sanitizer hand sanitizer ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด gel spray lotion เจล สเปรย์ และโลชั่นค่ะ vaccine vaccine อันนี้แปลว่าวัคซีนค่ะ infrared forehead thermometer infrared forehead thermometer เครื่องวัดอุณหภูมิด้วยรังสีอินฟราเรด temperature temperature อุณหภูมิ และนี่ก็เป็นคำศัพท์ที่เราเจอกันบ่อยๆ แน่นอนนะคะ ในสถานการณ์ COVID-19 ครั้งนี้ค่ะ ถ้าทุกคนดูจบคลิปนี้แล้วก็ท่องได้ทุกคำนะคะ จะได้คำศัพท์เพิ่มไปแล้วทั้งหมด 13 คำด้วยกันค่ะ ท่องคำศัพท์วันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ หวังว่าจบคลิปนี้เราจะไปท่องกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ